นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อโลกกำลังยกระดับ Earth Ascention และวิธีที่คุณสามารถช่วยแบ่งเบาพลังงานของโลกได้ พระเจ้ามีแผนการที่ยิ่งใหญ่สำหรับโลกใบนี้ และนั่นคือการยกระดับของโลกเสมอมา เมื่อคุณเปิดใจให้สอดคล้องกับเจตจำนงศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และรักษาวิสัยทัศน์ของโลกที่ทำงานได้สำหรับทุกคน คุณก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงอันศักดิ์สิทธิ์นี้โดยอัตโนมัติ หลายคนอาจสงสัยว่า เมื่อโลกยกระดับแล้ว เราจะยังอยู่ในร่างกายไหม คำตอบคือใช่ เราจะยังคงอยู่ในร่างกายธรรมชาติของเรา และโลกใบนี้ โลกสีฟ้าเขียวที่งดงาม ก็ยังคงอยู่กับเรา ซึ่งหมายความว่า เราสามารถสร้างสวรรค์บนดินได้จริง ช่างเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเพียงใด การเปลี่ยนผ่านของโลกเท่ากับการตื่นรู้ของมนุษย์ แม้บางคนอาจไม่เข้าใจหรือปฏิเสธข้อมูลนี้ด้วยความกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่คุณจะสังเกตได้ว่าสิ่งผิดปกติจำนวนมากกำลังเกิดขึ้นบนโลกในขณะนี้ และทั้งหมดคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของมนุษยชาติ เพราะมนุษย์และโลกคือหนึ่งเดียวกัน เมื่อ Gaia ยกระดับ มนุษย์ก็ยกระดับ เมื่อเรายกระดับ โลกก็ยกระดับ Gaia คือสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก เธอรู้สึกรัก รู้สึกกลัว เธอไม่ใช่สิ่งของ แต่คือเธอ คือพลังงานผู้หญิงที่อ่อนโยน ลึกซึ้ง และทรงพลัง คุณสามารถช่วยแบ่งเบาพลังงานของ Gaia ได้ เมื่อเรารักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ขยายความเห็นอกเห็นใจให้ผู้อื่น แสดงความเมตตา อดทน โดยเฉพาะกับผู้ที่ยังไม่ตื่นรู้ เรากำลังช่วยแบ่งเบาภาระพลังงานของ Gaia และนั่นจะช่วยให้ทั้งโลกยกระดับเร็วขึ้น รวมถึงการตื่นรู้ของตัวเราเองด้วยเช่นกัน ยุคใหม่ของแสงกำลังมา เมื่อโลกยกระดับเต็มที่ ระบบเก่าๆที่ไม่รับใช้ส่วนรวมจะค่อยๆสลาย และถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต นี่คือการเริ่มต้นของยุคแห่งแสง ยุคที่มนุษย์ พืช สัตว์ แร่ธาตุ ทั้งหมด ล้วนยกระดับไปด้วยกัน ไม่มีใครถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง บ้านดั้งเดิมของเรากำลังรออยู่ ตามคำกล่าวของ Archangel Michael เมื่อ Gaia ยกระดับเข้าสู่ออกเทปใหม่ คลื่นความถี่ใหม่ของจักรวาล ดาวที่เป็นพันธมิตร จากระบบต่างๆ จะช่วยยึดแสงและพลังงานไว้ให้โลก ก่อนที่จะกลับบ้าน พร้อมกับ Gaia บ้านในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แต่คือการกลับเข้าสู่แผนการสร้างดั้งเดิมที่พระเจ้าตั้งใจไว้ คือสถานะของความรัก ความเป็นหนึ่งเดียว และการตื่นรู้ที่แท้จริง จะเกิดอะไรขึ้นระหว่างกระบวนการยกระดับ มันอาจดูยากในบางช่วง คุณอาจรู้สึกงุนงง เจ็บปวด หรือสับสน นั่นเพราะร่างกายและจิตใจของคุณกำลังปลดปล่อย พลังงานเก่า เพื่อเปิดรับพลังงานใหม่ที่สูงขึ้น สิ่งสำคัญคือ อย่าพยายามบังคับ อย่าฝืนตัวเองให้ต้องเป็นอะไร เพียงแค่ ปล่อยให้ร่างกายและหัวใจของคุณเป็นผู้นำทาง เคล็ดลับง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ทุกวัน รักตัวเองแบบที่ไม่มีเงื่อนไข แผ่เมตตาให้ทุกสรรพสิ่ง หายใจลึกๆและอยู่กับธรรมชาติ ปล่อยวางความกลัวและความต้านทาน ศรัทธาว่าทุกสิ่งกำลังเคลื่อนไปในทางที่ดีที่สุด แม้ว่าตอนนี้ โลกจะยังวุ่นวาย แต่นี่คือช่วงเวลาแห่งการล้างพลังงานเก่า ก่อนที่ความสงบ ความรัก และความจริงแท้ จะเบ่งบานบนดาวดวงนี้ เราทุกคนเคยทำมาแล้วในอดีต และในครั้งนี้ เราจะทำได้อีกครั้งด้วยกัน ด้วยรักจากหัวใจ เราคือครอบครัวแห่งแสงของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก ออโรราเล เอกอัครราชทูต สหพันธ์กาแลกติก ส่งสารด้วยพลังของรักแท้